สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิธีทำ นำเอา USB Flash Drive External SSD External Hard Disk เอามาทำเป็น แบบเอามาทำเป็น USB boot เอาไว้สำหรับ boot Windows และ Linux Ubuntu นะครับผม Linux Ubuntu ก็สามารถที่แบบเอามาทำได้นะครับ เช่น เอาไว้สำหรับ เหมาะกับเช่น ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์เอาไว้ลง Windows และ Linux Ubuntu ให้ลูกค้านะครับ หรือแบบใช้เป็นเหตุฉุกเฉินได้นะครับผมเผื่อแบบเช่นคอมเราระบบเสียหายนะครับผมก็สามารถ หยิบแฟลชไดรฟ์มาหยิบ external SSD หยิบ external hard disk มาลง Windows คอมเราลง Linux Ubuntu คอมเรานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ความจุ Flash Drive เนี่ยแนะนำก็ 16 กิกะไบต์นะครับผม 16 กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับผม ด้วย Ventoy สามารถ ทำแบบ USB boot ได้หลาย OS เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Windows และ Linux Ubuntu นะครับ สามารถทำได้เลยนะครับผม โอเค เข้า Google Chrome ดีกว่านะครับผม โอเค มาพิมพ์ว่าVentoy นะครับผม โอเค Ventoy นะครับ โอเค พิมพ์ว่า Ventoy ก็เข้าเว็บไซต์เขาไปเลยนะครับผม เนี่ยเว็บไซต์เขาไปได้เลยนะครับ โอเค ก็มาที่ตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เนี่ย Ventoy ตรงนะเนี่ย Ventoy แล้วก็ Windows ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับผม นะ แล้วก็ไปที่ Ventoy 1.1.05 Windows นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมรอ 5 4 3 2 1 นะครับผมรอ ซึ่งโปรแกรมนี้มันเป็น Open Source นะครับผมถามว่าใช้ฟรีไหมใช้ฟรีแน่นอนนะครับผมโอเคเลือกโฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็ถูกแล้วก็กดบันทึกซะนี่ได้มาแล้วนะครับผมโอเคก็ กากบาทเข้าไปปิด Google Chrome ไปได้เลยนะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับผมให้เราไปที่ตัว This PC หรือ PC เครื่องนี้หรือ My Computer นะครับโอเคเอาหน้าต่างใหญ่ไปโอเคเนี่ยนะครับ โอเคเนี่ยนะครับโอเคก็มาที่ตรงโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ย Ventoy อันนี้คือ OS ที่เรา ดาวน์โหลดมาพร้อมที่เราจะเอามาทำเป็น USB Flash Drive External Hard Disk SSD External Hard Disk External SSD นะครับผมนะครับโอเค นี่ Ventoy นะครับนี่เนี่ยที่เราทำการ ดาวน์โหลดมาแล้วคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็มาที่ WinRAR ตรงนี้นะครับ โอเคก็กดตรงเวนที่เป็น WinRAR แล้วก็ผมถ้าแบบกดปั๊บแล้วก็ไปที่ตัวextract to Ventoy นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ได้มาแล้วนี่ไงนะครับ ผมก็โอเค ก็กดเข้าไปเลยนะครับผมเนี่ยโฟลเดอร์ Ventoy ที่เราแตกไฟล์มาแล้วนี่ก็กดเข้าไปนะให้เรามาตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับผมก็เนี่ย Ventoy 2 disk นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม โอเค ให้เรานำเอา USB flash drive เนี่ยเสียบที่รู USB ของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผมปั๊บ โอเค จากนั้นก็กดตัวปุ่มหมุนนะครับ กดเข้าไป 3 ครั้ง โอเค กดเข้าไป 3 ครั้ง ขึ้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมขึ้นมาแล้วเห็นไหมก็ขึ้นข้อความขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Option ตัดไอตัว ติ๊กถูกออกตรงคำว่า Secure Boot Support ตัดติ๊กถูกออกไปมาที่ Option แล้วก็ไปที่Partition Style ก็เลือกเป็น MBR นะครับผม โอเค นี่ไง เป็น MBR แล้วนะครับผม ซึ่งคือเราสามารถที่จะบูตได้ทั้ง 2 ระบบแบบบนคอมพิวเตอร์ BIOS นะครับ BIOS นะครับผมสามารถบูตได้ทั้งเป็นUEFI Legacy นะครับ UEFI Legacy นะครับ ก็สามารถบูตได้ทั้ง 2 ระบบได้เลยนะครับผม โอเค ก็สำเร็จแล้วนะครับผม ก็มาที่ install ได้เลยนะครับผม install ได้เลย ให้เราพิมพ์ว่า yes ไปเลยนะครับผม แต่ระวังคือ ข้อมูลใน flash drive อาจจะหายไปแน่นอน1,000,000%นะครับผม แนะนำให้ backup ไว้นะครับผม backup ไว้ก่อนเลยนะครับ โอเค ผมก็จะพิมพ์ว่า yes นะครับผม โอเค yes โอเค พิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับผม อันนี้คือแต่ผมลองพิมพ์เล็กดู ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็คือ install ใหม่ อาจจะให้ใช้พิมพ์ใหญ่แน่นอน โอเค พิมพ์ว่า yes นะครับผม โอเค พิมพ์ว่า yes นะครับผม โอเค yes โอเคสำเร็จแล้วนะครับผม โอเค ก็โอเคนะครับผม โอเค แนะนำให้พิมพ์ใหญ่ดีกว่านะครับผมพิมพ์ว่า yes นะครับ โอเค กดโอเคไปได้เลยนะครับผม ระวังข้อมูลในแฟลชไดรฟ์อาจจะหายไปนะครับผม โอเค ก็ backup ไว้ก่อนเลยนะครับผม จะยืนยันไหมโอเค กดใช่หรือ yes นะครับผม โอเค กดใช่ไปเลยนะครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ ซึ่งรอไปก่อนนะครับผม โอเค อันนี้ขออภัยพอดีเสียงไอ้นะ เสียงอาจจะรบกวนไปหน่อยนะครับผม ผมต้องกราบขออภัยสำหรับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ โอเค อันนี้รอสักครู่นะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ สักนิด โอเค กดตกลงโอเค ปิดตัวกากบาทปิดตัวหน้าต่าง โอเคสำเร็จแล้ว มาดูตรงที่ นี่ดาวน์โหลด นี่ อันนี้คือก็มีไฟล์ ISO แล้ว มาดูตรงที่PC เครื่องนี้ This PC หรือ My Computer นี่ไง Ventoy เนี่ย ได้ชื่อแฟลชไดรฟ์เป็นหรือชื่อแฟลชไดรฟ์หรือชื่อ external SSD หรือชื่อ external hard disk เนี่ย เป็นVentoy แล้วนะครับ เนี่ยให้ดูเลยว่างเปล่า นี่ก็มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่ผมก็จะนำเอาไฟล์พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี่ย้ายไปที่เอกสารสักหน่อยก่อนนะครับ โอเค นี่ เนี่ยแล้วก็แต่ถ้าเกิดมันซ่อนแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเค ถ้าเกิดมันซ่อนแบบนี้ก็ให้เรากดตรงนะไอ้ตรงนะไอ้ตรงวงไอ้ตรงที่แบบลูกศรไปทางขวานะครับผมกดเข้าไปเห็นไหม ก็จะแสดงมาแล้วนะครับ นี่ไงนะครับ โอเคนี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมชื่อ drive เป็น Ventoy นะครับ โอเค ผมก็ทำการลากย้ายเข้าไปซะนี่ ลากย้ายเข้าไปนี่ แล้วก็กดค้างที่เมาส์นะครับแล้วก็นะครับผม แล้วก็ไปที่ชื่อ drive เป็น Ventoy นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ปล่อยวางซะ ปล่อยวางเมาส์ซะ นี่ จากนั้นก็รอสักครู่ไปก่อนเลยนะครับผม อันนี้คือซึ่งอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผมอาจจะ ซึ่ง อันนี้คือผมใส่ไปประมาณก็ 4 OS นะครับ ซึ่งอันนี้คือผมว่าน่าจะ 1 ชั่วโมงแน่นอนนะครับ อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ความจุของผมก็ 32 กิก ถ้าจะเอามาทำเป็นหลาย OS เนี่ย ก็ประมาณก็แนะนำ 16 กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับผมก็ซึ่งสามารถที่จะแบบทำได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็แบบอันนี้คือรอนานไปหน่อยนะครับผมซึ่งผมขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับผม อันนี้อาจจะรอนานค่อนข้างนานมากแสนนานแสนไกลเลยทีเดียวเห็นไหม55 นาทีนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับผมไป
One hour later.
โอเคสำเร็จ โอเคสำเร็จแล้วนะครับผมก็มาดูตรงที่ไปที่ This PC หรือ My Computer หรือ PC เครื่องนี้นะครับ เนี่ยมาตรงที่ Drive Ventoy นะครับ โอเคเห็นไหม ก็โอเคก็พอครบแล้วเห็นไหมก็สำเร็จแล้วถึง 100%แล้วนะครับ โอเค ก็เห็นไหมครบแล้วเห็นไหมนะครับ ผมก็โอเค พอใช้ได้เลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมทำการถอดแฟลชไดรฟ์ออกเลยนะครับ ผมโอเคถอดออกเลยนะครับ ผมโอเค เดี๋ยวมาที่โน้ตบุ๊กของผมก่อนนะครับผมไป โอเค นี่ผมได้ทำการถอดแฟลชไดรฟ์จากคอมพิวเตอร์ มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเสียบกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้หรือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นั่นแหละนะครับ โอเค เสียบเข้าไปเปิดเครื่อง โอเค เดี๋ยวผม โอเค เปิด enable ไอตัว Legacy ก่อนนะครับ โอเค นี่ อันนี้คือมาลอง test นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำการ enable Legacy ก่อนนะครับ โอเค apply ซะ โอเค โอเค อันนี้ก็กด F12 นะครับ อันนี้คือของผมใช้ Dell แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นดูตารางตามนี้เลยนะครับผม ภาพอาจจะดูแตกแตกหน่อยนะครับ โอเค โอเค เข้าหน้า boot menu นะครับ นี่ แล้วก็นี่ไปที่ นี่ USB storage drive device นะครับ USB storage device นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองเป็น Legacy ดูก่อนเลยนะครับ โอเค Legacy ดูก่อนนะครับผม โอเค นี่ไง ได้หลาย OS มาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต boot อย่าง นี่ Windows 11 โอเค boot in normal mode นะครับ โอเค นะครับผมก็พอได้นั่นแหละนะครับผม โอเค พอใช้ได้นั่นแหละนะครับผม โอเค มาที่ตัว Legacy ไม่ใช่ดิ UEFI บ้าง Legacy ไปแล้วนะครับ อันนี้อาจจะ อันนี้เมื่อกี้คือมันค้างไปเลย เอาจริงๆนะมันก็ขึ้นอยู่กับ ไอตัวความเร็วของ Flash Drive หรือ USB ก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชัน USB นะครับ โอเค นี่เป็น Legacy ไม่ใช่ Legacy ดิ UEFI โอเค นี่ โอเค ขออภัยบูตผิดนะครับ บูตผิด ดิส บูตผิดดิสเลย ขออภัย โอเค กด F12 นี่ ของผมใช้ Dell ก็กด F12 เพื่อเข้าสู่ boot menu นะครับ โอเค มา โอเค USB flash drive โอเค นี่ UEFI โอเค นี่ โอเค ลองดูWin 11 boot in normal โอเค ก็นี่ พอใช้เลยนะครับ ทีนี้ก็คือพอใช้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็ พอใช้ได้นะครับผม โอเค นี่เห็นไหมก็สามารถที่จะแบบเอาไปลง ลง Windows กับเครื่องอื่นหรือเครื่องตัวเองก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่เลยนะครับผมโอเคใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบายโย่